อีกหนึ่งฉากที่น่าจดจำมากสำหรับผมและคนดูหนังชาวไทยบางส่วนของหนังเรื่อง Hot Shot Part Deal เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ก็คือฉากล้อเลียนพระไทยในหนังเรื่องนี้ ซึ่งฉากนี้ใน Hot Shot Part Deal ก็คือฉากที่ล้อเลียนฉากจากหนังเรื่อง Rambo สาม ที่ตัวละคร Rambo มาใช้ชีวิตอยู่กับพระในประเทศไทย และความที่ Hot Shot Part Deal นั้นล้อเลียนหนัง Rambo ภาค สาม เป็นหลักก็เลยทำให้ต้องมีฉากที่ตัวละครพระเอกอยู่กับพระไทยในเรื่องด้วย และด้วยความที่มันเป็นหนังล้อเลียนเน้นตลกเอาฮาหนังก็เลยนำเสนอพระไทยในเรื่องนี้ให้ออกมาดูน่าขำ เช่นตอนที่บรรดาพระไทยทั้งหลายเจอสีกาสุดสวย จนทำเอาพระบางองค์เดินสะดุดตกบ่อน้ำหรือตอกตะปูตำมือตัวเอง ไหนจะบรรดาพระทั้งหลายที่ต่างกลูกันเข้ามาหาสีกาเพื่อโชว์ความสามารถสารพัดไม่ว่าจะเป็นพระที่ถอดสบงเพื่อโชว์กล้ามอันใหญ่โต หรือโชว์สุนัขเดินสองขา และรวมไปถึงพระโชว์สเต็ปการเต้นอีกด้วย ซึ่งถ้ามองเผินๆมันก็ฮาอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับ แต่สำหรับประเทศไทยในตอนนั้นอาจจะขำไม่ออก เพราะตอนที่หนังเข้าฉายเขาได้มีการตัดฉากเกี่ยวกับพระสงฆ์ออกไปเพื่อให้หนังได้เข้าฉาย แต่ภายหลังก็ได้มีการนำเอาฉากพระนี้กลับเข้ามาใส่อีกในฉบับที่เป็นวิดีโอ ก็ถือว่าเป็นอีกฉากที่ทั้งขำแล้วก็ชวนให้ดราม่าได้ไม่ยากนะครับ แต่ถ้าไม่คิดอะไรมากมันก็เป็นฉากที่ฮาดี เพราะว่าหนังมันล้อเลียนอะนะ และก็เรื่องจริงทุกวันนี้ยิ่งกว่าหนังซะอีก